เอาทักทายสบายดีเบิดทุกคนมันยังเด้บ้านนี้พี่น้องนี่เนาะอยู่งานบุญโอ้ยอ่ามันลมเนาะลมแฮงบ่ต้นอันนี้เพิ่นหัน
ตัวนี้หันบ่ได้ได้เราบอกกี่นี่
หันบ่ได้แล้วอ่ะ ทุบจอง
เขาบอกว่าเอาลัก
อุ้ย
เอาเชือกมัดไว้เนาะ
แม่น
ให้มันยุกให้มันยุกนะ
เออ ตัวนั้นน่ะคันว่าบ่มีเสือกน่ะแม่นไปกินนี่ ไปหาละ ครึ่งไว้แล้วบ่ครึ่ง <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะมันลม อยู่ทงหน้าแน่ พูดทางนี้ก็พอทางนี้ ทางหัวตูบกะ อืม เอา ระวังเลย <laughs> เนาะ เสี่ยงเลยอันว่า แม่ค้าตำหุ่งกับระมือ อืม ตกใจเบิดเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าเตอพี่น้องเอ้ยผู้ พากันจองหมดผู้คู่ผู้คนบัดนี้ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้จองก็จองเนาะ อืม เอามา กำลังเตรียมสิตำบักหุ่งเนาะ ย่อเพนพี่น้องเอ้ย งานบุญบ้านเฮานี่ถ้าข้าตำบักหุ่งนี่โอ้ย บ่แล้ว <laughs> ต้องมีคู่งานตำบักหุ่งนี่ เออไป <laughs> เอ้าโอ้ยมาอีกแล้วทางนั้นเนาะ แก้ออกแล้วเป็นยังบ่ แก้ออกซะมันบ่แดดย้อนดอก
นี่กระโตกมันบ่ว่างเนาะ
อย่ามันดอกอย่ามันดอกบ่เป็นหยัง ป๊าด ยั่วยั่วเลย กำลังกำลังพี่น้องเนาะ เอาดีๆเด้อ <laughs> ป๊าดเนาะ ลมกาคือว่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะป้าเอาอีกแล้วอีกแล้วเอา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  เอา ดึงแล้วนะ ดึงถิ่มแล้ว โอ้ เนาะ <laughs> อ่า เบิ่งสภาพจ้องผู้ โอ้ บัดนี้ได้คันมาแห้งเรียน คนนั้นว่า ไปนำกันเลยบัดนี้ผู้ <laughs> คือหมักสไลเดอร์แน่นอนเนาะ ย่านคือหมักสไลเดอร์อันว่าปิว <laughs> สาดโพนเลย เออเอาห้อยคกนี่คือเป็นน้ำคักแท้ เออใส่หมักเล่น เออเนาะทางนั้นก็ดี ข้างหัวตู้เนาะข้างหัวตู้พาดลมพัดแห้ง บ่ไหว <laughs> ตอนนี้เพิ่นเทศน์ได้เนาะยาคูเพิ่นขึ้นมายาคูเพิ่นเทศน์ได้ โอ้ อาจองง่ายกว่าตากดี ปรุงเริ่มปรุงตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ้าโธ่พี่น้องปู๊ โอ้ อ้าโธ่หอมงุมกุ้มนี่
ลายแตก
เห็นทั้งนี้มันได้แตะก่อนนะ
คือน้ำลายใส่เอาเลยคือน้ำลายใส่เจาะไป
<laughs>
คือน้ำลายใส่
อันไหนนี่ถ้าถ้าใส่หมกหุ่งยังใส่บ่ หรือว่าใส่เลยได้บ่
ดีนะ
ใส่ในกระสิก
มาโวยเลยเว้ย
ให้มากระถินคุยเลย
มาจากไทยบ่นี่คือซ้ำแน่เนาะมาไกลดิ
มาแต่ไทย อ้าเผื่อสิฮอดมึงนี่
จานหนึ่งหมดอ่ะสองจานนะ
แม่น
สองบ่จ้าพุ่นจ้า
ฮะ ยั่วยั่วว่าตกใจเบิดกินนี่
เนาะโอ้ย แต่ย่านเนาะเวลามันมานั่นน่ะ
เออ มาโลดบาดเดียวนะเว้ย วุบวุบ บัดนี้บัดนี้ทางนั้นน่ะมึงน่ะบ่ได้ป้าบัดนี้นะ <laughs> จับไว้เลยบัดนี้
จับไปเด้อจิ จับไปเด้อ จับไปเลยเด้อน่ะ
แต่แต่ละสาวบ่มีไผป้าแล้วบัดนี้นะผู้ทางพุ่นกะ
ไปไปได้
เออ ทางนั้นก็แขนไว้อยู่เลย ทางผู้ชายพุ่นก็จับไผจับมันบัดนี้เนาะเพราะว่าตกใจ อ่าลมมาเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าขามันเพลิงขึ้นขาตั้งออกเกือบพวดหัวกัน ป้าในนี่สุลึกแล่นี่ เห็นว่าเพิ่นมีหลายก็ใส่ขนาด เอาใส่เลยตอน
ให้ตามมากินบ้านนี่บ่ต้องใช้เสียงง
<laughs>
ตำสิตำมีกระถินเด้
เออ ตำได้กฐินนะบ่
ไทยเด้
อืม
บ่ได้ก็บ่ได้ อยากมาแต่ไทยเพิ่นนะงานนี่น่ะเนาะ
<laughs> เอาเราลูกเขยเราก็อยู่ไทยวะ
เคยอยู่ไทยได้มาจากไทยเบิดเลย
เออ
ตั้งแต่ปลาแดกก็มาแต่ไทย
ปลาร้า
ลาว
<laughs>
ฝั่งไทยแล้วก็ปลาลาวบ่
เออ
เออเอาเฮาว่าบ้านเฮาเด้
เออ บ้านเฮาน่ะปลาแดกน่ะมันแซ่บมันบ่แซ่บไทยน่ะปลาร้ามันแซ่บ บ่บัดคือคือทางเฮาไปพุ่นบัดอยากได้ปลาแดกไปแต่พี่ไปเนาะเนาะ ที่แท้ก็บัดมาแต่พุ่นเฮากินก็คือแซ่บอยู่เนาะ
แต่มันอยากอยากได้ของไทยอ่ะติ
แต่ว่าอยากกินของบ้านเฮาสินะเฮาก็
แม่น
<laughs> พอดีบ่ได้เผ็ดใด
บ่ลายดอกเนาะไม่ใช่เสร็จเนาะ
พอดี ซิมก็บ่
แม่กินแม่กระถินได้ชิมเลย พอดีแล้ว ขาดยัง พอดีแล้วเพื่อใส่เจ็ดมันอยากเค็ม
เพื่อใส่เส้น
เออนั่นแหละเพื่อใส่เจ็ดพอดี ก็เลยให้ขอไว้
แล้ว
หัวมันมันก็มีเป๊ะ ยายอดไม่ได้แล้วยายอดไม่ได้แล้ว
เสียอันใดบัดนี้ สิเอาไปใช้บัดนี้ โอ้ซิมโอ้มีความลาวซิมกับเส้นเด้แม่น
เขาขออยากกินเจ็ดได้กินเคยกินได้กระถิน
<laughs>
ครับหมอ
เฮ้ยถวายพระถวายพระเข้าได้เฮ้ย
มีวันโตนนะ
มันคือเปื้อนแท้
เออ
อัดไว้ก่อนเนาะรอเพิ่น ยาตู้ซ้ำเขา
บ่คันนั่งอยู่หันมันชีวิตอยู่เนาะ
เออบ่ผู้ยืนอยู่เนี่ยกินเนาะมันสินั่น
ทางนี้แหละทางคุณในชีวิตอยู่ไปนำลมเด้
เออ
ผู้นึงว่าสมผู้นึง
ซีมตำบักหุ่ง <laughs> โอ้
บ่ห่วงกันก็ยากเนาะ
แป้งนัวนั่นคืออยู่นี่กินนี่
เฮาใส่เบิดแล้วตอนนั้น
นะเบิดเท่านี้ เห็นธงเดียว บ่แม่น เพื่อใส่เส้นได้เท่าอันนี้มันเส้นมันหน่อยเด้เพราะใส่เส้นสิบ่เผ็ดบ่ อืม เออบ่แม่นบ่ได้ว่าว่าหยังจะโถงว่าว่ามันเผ็ดอะเพื่อใส่เส้นก็ว่าเออ เออเพิ่มบักนาวอีกบาทเนาะว่ามันหลายเนาะอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่มีแต่อันว่าอันนายหมากกะทินคักอีดอนี่ป้าเห็นน้ำลายแตกนายหมากกะทินมาใส่บ่ได้ติเฮ้ยแล้วกะทินจะข้าวนี่เฮ้ยโอ้ทางนั้นกำลังช่วยเข้านั่นกันเนาะอืมมาย่างทางนั้นกะ <laughs> มีแต่แบบ <laughs> ตกใจเลยเธอ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังกำลังบัดอืมอืมตื่มไปได้อีกขนาดกะซีมันก่อน
ต่างไม่ไปตรงเลย เฮ็ดเป็นงบน้อยไปมาใส่บ่
หมดแล้วเด้หมดแล้วเด้
ได้ได้แล้วบ่นี่นะ
บ่บ่ใส่ใส่แต่น้ำนั่นตะกี้พุ่นได้มันน่ะ
ตัวน้อยๆ
เพราะว่ายันบ่พอหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่นี่ได้
ใช่นี่แน่ครับเพิ่นปิ้งเพิ่นก็ใส่เพราะว่ามันปิ้งเพิ่นบ่อยากใส่เป็นงัวมีเตินหั้นนะเพิ่นก็เลยขอเอาเป็นงัวนี่นำบ่ว่าหรอกยังบ่แล้วบ่โอ้ยผลสรุปนี่บ่จักบัดนี้จะบ่มันเรื่อยเด้บ่ฮู้รสชาติบัดนี้เป็นอะไรอืมแซ่บอย่างเดียว
แค่อย่างเดียวนะ
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยบ่ใช่แค่เป็นนัวน่ะบ่ใช่บ่ใช่พอดีพอดีบ่ตื่มก็ได้ถ้าว่าบ่ตื่มก็อย่าพอดีตำแล้วแล้วสำเร็จเรียบร้อยอ่าตัดภาพมาทางนี้ผู้ทางลาบกำลังกำลังกำลังอ่าพี่น้องกำลังตักพี่น้องเลยเนาะเด็กกระตุกเอาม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 า
เอาเฮ้ย
บ่มันแดดข้างนั่นนะ
ที่มันล้างใจ